เมียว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 สวัสดีครับพบกับผม Imr casting ครับผมอยู่ผม Imr Casting ครับผมวันนี้พบกับผมในเกม GTA San Andreas part ที่ 2 แล้วนะครับผม ดูซิวันนี้มีอะไรทำบ้างเอ่ย you know กด R follow brief later ฮัลโหลฉันคิดว่าฉันต้องการอธิบายบางอย่างนะไอ้บ้าเอ้ยเป็นยังไงบ้างตั้งแต่คุณไปทำหาอะไรมา
เฮ้ยสวีท
ที่นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปนะ Grove Street Family นะตอนนี้ไม่มีอะไรมากมายนะ Survivor Bobby White Family และ Tempest Drive Family และ B Fink นะ ได้มีการแบ่งออกจากกลุ่ม
ตอนเนี้ยระวังสะดุดเวลลัสกับเวกัสนะ
Grove หมดแล้วนะ
มีการดูแลอย่างดี
เยี่ยมปีนี้ผมยินเสียงคุณมากนะ
ขอบคุณ
ดีขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้ได้ยินแล้วครับผม ก็คือ ไอ้ มีสวิตโทรมานะครับผม ให้ทำภารกิจ นั่นเอง
Yo, my dog.
โย yeah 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 man
Look out, dude.
ไปครับผม โอเค บ้านของตัว R นี่จำชื่อไม่ได้แล้วนะ แต่ก็ Rider
เฮ้ยแมทมาหาฉันมีอะไร
เฮ้ย ฉันเห็น homie เธอเป็นยังไงบ้าง
เย้ homie ใช่ใช่เธอคนดีใจที่เห็นผมกลับมานะ
ไม่มี homie ไม่มีกอดเว้ย
โอ้ใช่ใช่และดิก้าล่ะเธอไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอ แล้วชิคคินล่ะเป็นไงบ้าง
เฮ้ยมึงกลัวมึงอยู่ได้แล้วมั้ง
เพื่อนฉันไปว่าไปกินพิซซ่าดีกว่ามาแล้วก็ไป painting สวยๆจับๆน่ะ
เฮ้ย แกจะลอง Grove Street เดี๋ยวแกก็ได้หมอบกับพื้นหรอก
ฉันหมอบตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะ โอ้เชี่ยไอ้บ้าเอ้ย
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
โอเค มันก็ให้ขึ้นรถที่นี่นะฮะ ให้พาไปที่ Ryder get to Ryder car มุ่งหน้าสู่ barber เราจะไป
Hey, OV still run the barbershop?
scratch ผมกันนะฮะ
Like a raggedy ass motherfucker.
สำหรับ part นี้ เด็กเล่นกัน
He popped his membrane years ago.
เฮ้ย เดี๋ยว ผมมาหาลองหา mod นั้นดีกว่าวะ
The way I let that old fool in my head.
mod ของเกมนี้มันจะมีป่ะ
Yeah, I think I get cut up.
น่าจะมีนะ mod GTA อะ
Whatever.
mod เกม GTA อะ
You got 5 minutes?
mod แบบฮาๆอะไร เงี้ย
I be cutting you like a DJ.
น่าจะมีอยู่ นะครับ
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
หวังว่าคงไม่ต้องจูบตูดลามึงกลับมากินเหล้ากับกูด้วยนะ
โอเค ขอบคุณ homie
โอเค อย่าให้มันลีลามากนะ
โอ้ยตัดผม ตัดผม เข้าอย่างไรวะเข้าเท่ๆไหม
Here's the chair, CJ.
ยินดีต้อนรับสู่ Market Haircut ตลาดการตัดผม
เชี่ยเอ้ยที่มันสดใสจริงๆเลย เฮ้ยน่าจะเอาแจ็คเก็ตขึ้นหน่อยนะ แล้วก็อะไรวะ ริวคิวลัสน่ะ แล้วแกเห็นที่มันอยู่บนหัวฉันไหมอะมันสกปรกยิ่งกว่าขี้อีกนะไปจัดการให้เรียบร้อย CJ รีบไปกินให้เสร็จๆแล้วก็รีบมาหาฉันเร็วๆ
มันก็อธิบายว่าไลพิซซ่าเนี่ยสามารถเพิ่มเลือดได้นะครับผม แต่ว่าการที่การเพิ่มเลือดเนี่ยมันจะเพิ่มความอ้วนให้กับเราด้วยครับให้ร่างกายอ่อนแอครับผม โอเค กดแท็บไปการดูสถานะต่างๆนะครับผม บายพิซซ่า เย่
Now when I slap you, don't trip.
What? Oh, what would you like?
กด spacebar
Trying to mac or something?
Come on, just pick something. Here, next. Enjoy, sir.
ให้เรากินให้อ้วกนั่นเอง ง่ายๆกินให้มันจะอ้วกครับ
Have a nice, cheesy day. Here you go, enjoy. We're out of napkins.
พอโอเค ไม่อ้วกดีกว่าอ้วกเสียดายของ <laughs> ของไม่ใช้เงินซื้อมาเสียดายของ
เอาเงินมาเร็วเข้า
ไรเดอร์นี่แกอยู่สักทีเถอะโถ่ไอ้คนโง่
ฮ่าฮ่าฉันมันตัวคนเดียวฉันมันตัวเล็กจะขอโทษพ่อสักครั้ง
ไอ้บ้านี่มันไม่ใช่สวยงามมันนะเว้ยออกไปข้างนอกได้แล้ว
โอ้ยอ่อนซีเจเอ้ยนี่มันบาสต้านะนายนี่มันบาสต้านะเว้ย
เอ้าเฮียวิ่ง เชี่ยเอ้ยหาเรื่องชิบหาย
This pizza parlor's no pushover.
What you waiting for, fool?
What are you doing?
Take us back to the Grove, motherfucker.
เอ้ย แม่ง จะไปปล้นเขาโดนเขา เจาะกลับมา เครียดกับมึงจริงๆ
ลดลงมาก็ดีกับสวีทนะระวังโดนเย็บกลับมาแล้วมันแสบนะรู้เปล่าเจอกันโฮมี่
Mission Crash เย้ จบแล้วครับผม สวีทนี่ว่าไปหาสวีทก่อน สวีท